สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิด ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ตกที่นั่งลำบาก หรือว่ามีเรื่องของความเครียด มีเรื่องของความกังวล วิตกกังวลกับหนทางชีวิตของตัวเราเองค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะคะ อย่างไรก็ตาม คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านในช่วงระยะเวลานี้ไปได้นะ ขอเพียงแค่มีสมาธิ มีจิตที่สงบนิ่ง แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นในช่วงจังหวะเวลาชีวิตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหีนะ หีนะก็คือความหายนะความไม่ดีไม่งาม โอก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้มันเครียดมาก มันมีแต่เรื่องให้ปวดหัวนะคะ คือโออาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึง เพราะว่าไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกอย่างไรที่คุณแบบเฮ้ยมีความเครียด มีความกดดัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะคือสารพัดสิ่งอ่ะมันมารุมมาตุ้มกับตัวเราเองในช่วงจังหวะนี้นะคะ ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณก้าวข้ามผ่านในสเต็ปชีวิตตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของท่านนางก็คือเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงินนะ ช่วงนี้จะหมดไปกับการที่อยากจะเอามาปรับปรุงเสริมแต่งตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทางมันสวยสดงดงามมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะเราเครียดมากนอนไม่ค่อยหลับ ตาดำเป็นหมีแพนด้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองกระจกแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ละ จะปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรมแบบนี้ไม่ได้ละ จะต้องเข้าร้านทำสวยซะหน่อยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับการทำสวยทำงามด้วย หรือว่าอาจจะเป็นการไปซื้อสกินแคร์ครีมไหนที่เขาว่าดีเอาก็ได้เอามาใช้จ่ายกับเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วงจังหวะนี้ค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปีตา ปีตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นหัวหน้าในที่ทำงานของเรานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็อาจจะได้เจอกับคนที่เรียกได้ว่าผีเข้าผีออก เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายนะ เดี๋ยวโมโห เดี๋ยวใจดี เดี๋ยววันนี้รุนแรง เดี๋ยววันนี้สงบสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อนข้างจะแปรปรวนสักนิดนึงนะคะ เบื้องต้นเนี่ยให้ดูจากอายุของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ยหัวหน้าของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงวัยทองพอดีเลย อ่ะก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ คือเป็นเรื่องของช่วงวัยของเขานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยก็ไม่นะคะ เขามีพฤติกรรมเหมือนวัยทอง แต่ว่าอายุเขาก็ไม่ได้มากมาย ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะประเมินได้ว่าบุคลิกตัวตนของเขาเป็นแบบนั้น คุณอาจจะต้อง ทำใจที่จะต้องทำงานร่วมกับเขาแล้วก็อาจจะคอยแบบสังเกตพฤติกรรมของเขานะอาจจะมีบางช่วงที่ถ้าเขาแบบตอนเช้าๆอาจจะกินข้าวมาอิ่มๆอาจจะอารมณ์ดีพอใกล้จะเริ่มเที่ยงเขาอาจจะขี้โมโหมากไปหน่อยช่วงนั้นคุณก็อาจจะเลี่ยงๆในการที่จะไปพบเจอเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่โมโหหิวก็ได้ลองสังเกตพฤติกรรมของเขาดูนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บรุมล้อมอาจจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะหรือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ร่างกายมันน่าจะเริ่มเตือนๆแล้วล่ะค่ะว่าถึงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราจะต้องมีการตรวจเช็คสุขภาพประจำปีแล้วล่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคะก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการจะ ได้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์คาดหวังได้นะคะถ้าถามถึงของเรื่องของการเป็นมรดกตกทอดสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้มาเป็นของเราครอบครองในท้ายที่สุดนะคะรวมถึงถ้ามีเกณฑ์อยากจะซื้อบ้าน ซื้อได้หรือเปล่าซื้อได้ค่ะแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนด้วยนะเขาอาจจะให้เงินทุนเรามาในการมาทำบ้านหรือเขาอาจจะช่วยเราในเรื่องของการแบบกู้ทำธุรกรรมในเรื่องการซื้อบ้านด้วยนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมาคือความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนนะคะคือตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาที่เราหาเนี่ยเราก็หามาได้ง่ายๆมันก็มักจะหมดไปง่ายๆเงินเก็บเงินออมเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่มันเป็นเพราะว่าคุณใช้จ่ายในช่วงเวลาที่คุณมีคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเลยแต่ในยามที่มันไม่มีเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากค่อนข้างที่จะแบบ จะพูดว่าไงเดี๋ยวเหมือนกับมันไม่มีคนมา support มาช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพื่ออนาคตของตัวเราเองมากขึ้นในจังหวะเวลาไหนที่เราหาเงินได้ก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักออมเอาไว้บ้างนะคะเพื่ออนาคตของตัวเรานะต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรกตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติพฤติกรรมในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็มีในเรื่องของ ทางตัน มันตรงอยู่เหมือนกันนะทั้งอัตตะแล้วก็ทั้งตนุเนี่ยคือมีลวดหนามแบบขวากหนามขวางกั้นมีลวดหนามทิ่มแทงเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ตรงกันอยู่เหมือนกันนะคะนั่นหมายความว่าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับอยู่ในสภาวะที่ มันขยับไปไหนไม่ได้ มันไปก็เจอทางตันหาทางออกอื่นก็รู้สึกว่ามันไปด้วยความยากลำบากเหลือเกินมีอุปสรรคเหลือเกินประมาณนี้นะคะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะคะคือเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะรู้สึกแบบท้อไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะคะแต่มันยังไปต่อได้แล้วแสงสว่างที่ปลายช่องโหว่อะเห็นหรือเปล่าสังเกตไหมมันมีดวงดาวที่รอคอยเราอยู่ในเบื้องหน้านะแสดงว่าถ้าผ่านพ้นปัญหาชีวิตอุปสรรคในช่วงระยะเวลานี้ไปได้เนี่ยสุดท้ายแสงสว่างก็จะรอเราอยู่อย่างแน่นอนหนทางชีวิตใหม่ที่ดีรอคุณอยู่ตรงภายภาคหน้าอย่างแน่นอนเลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีคนที่เรียกได้ว่าในความรักในความสัมพันธ์สำหรับท่านที่มีคู่นะคะคนต่างเพศหรือว่าคนที่มาแอบรักแอบชอบเราเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือเราในเรื่องของเกณฑ์การเงินได้หรือว่าเพื่อนต่างเพศเนี่ยเขาก็จะคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้เราแต่ว่าต่อให้ขึ้นชื่อว่าเป็นเพื่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนขนาดนั้นนะคะอย่างไรก็ตามก็ยังคงไปได้ดีการเงินไม่ได้ลำบากอะไรนะก็ยังมีกินมีใช้ดำเนินชีวิตไปได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆของเรานะคะอาจจะไม่ได้ฟุ่มเฟือยอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนกับที่ผ่านมาแต่มันก็ยังมีกินมีใช้อยู่นะต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะก็คือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเพื่อนที่ดีนะคะจะเป็นเพื่อนที่อายุแก่กว่าหรือว่าเป็นคนที่อายุค่อนข้างมากกว่าที่จะเข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเกื้อหนุนเราไม่ว่าจะเป็นถ้าอยู่ในช่วงวัยเรียนเพื่อนที่อายุเยอะกว่าก็จะช่วยเหลือในเรื่องของทิศทางการเรียนหรือว่าชี้แนะแนวทางการเรียนการศึกษา ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีให้ความรู้หรือว่าให้คำปรึกษากับเราได้สำหรับเรื่องในอนาคตหลังจากที่คุณเรียนจบหรือแม้กระทั่งถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยการทำงานนะคะมีเพื่อนที่อายุเยอะกว่าแก่กว่าเนี่ยเขาก็จะช่วย support สนับสนุนในเรื่องของการงานของเราได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะถือว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีถ้าเป็นคนที่ค่อนข้างจะแก่กว่าเรามากๆนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เราอาจจะได้ข่าวว่าเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การที่เขาแบบแก่ลงการที่เขาแบบ เริ่มอายุเยอะมากขึ้นนะคะแบบอาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของเราก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเราก็จะเหมารวมตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของญาติเป็นเรื่องของคนที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นเรื่องของญาติพี่น้องของเรานั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะก็คือเรื่องของลูกหลาน สำหรับท่านที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการจะมีลูกนะคะบอกเลยว่ามีโอกาสมีลูกสูงมากๆชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะคะและสำหรับท่านที่ มีลูกหลานอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้นะคะลูกหลานของท่านเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรที่เติบโตมาด้วยความแบบ น่ารักด้วยความภาคภูมิใจด้วยความแบบสมหวังดังใจของคุณพ่อของคุณแม่ซะเหลือเกินค่ะหรือว่าสำหรับใครที่เป็นหลานนะเราก็แบบโอ้โหอินกับเขาจนถึงขั้นแบบรักเหมือนประหนึ่งเป็นลูกตัวเองอะไรเงี้ยทั้งที่เป็นหลานนะดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีความสุขแฮปปี้กับ เรื่องของบริวารเรื่องของลูกหลานของเรานะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริตัวตน เขาเรียกว่าไม่ใช่ตัวตนสิขออภัยค่ะเป็นเรื่องของคู่ศัตรูคู่อาฆาต เบอร์นะหมอโอเบอร์นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ คู่ศัตรูคู่อาฆาตเนี่ยสังเกตได้ว่ามันมีลูกกรงที่กั้นขวางเราระหว่างกันนะคะในที่นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับคนที่ไม่ได้แสดงออกในเรื่องของการแบบไม่ชอบกันมากขนาดนั้นแบบเกลียดกันอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นนะคะแต่เราก็รู้ว่าเฮ้ย ต่อให้เขาอยู่ไกลเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เกลียดฉัน ต่อให้เขาอยู่ไกลเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ส่องเฟซฉันคอยดูชีวิตฉันอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยคือจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแล้วก็อาจจะมีประเด็นที่ทะเลาะกันหรือว่าขัดแย้งกันในเชิงของ1ผลประโยชน์หรือว่า2เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรักโดยตรงสำหรับท่านที่โสดก่อนนะคะโสดช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคนที่เราแบบแอบรักแอบชอบแอบหวังให้เขาชอบต่อให้เขาหรืออาจจะเป็นคนที่เราแบบเคยรักเคยชอบแล้วคาดหวังให้เขากลับมาคืนดีอะไรเงี้ยสำหรับคนที่โสดนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็ มีความ ไม่ไว้วางใจคนรักคอยส่องคนรักตลอดเวลาคอยดูคนรักตลอดเวลาคอยแอบเช็คโทรศัพท์มือถือเขาตลอดเวลานะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณรู้สึกเคลือบแคลงระแวงสงสัยแล้วก็ไม่ไว้วางใจในตัวเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะต่อมาค่ะตำแหน่งของมรณะก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ บรรทัดที่3แล้วนะไพ่ใบแรกนะคะคือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันมีความเครียดสูงมีความกดดันสูงมีปัญหาเกิดขึ้นสูงในชีวิตเนี่ยสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจของเราได้นั่นก็คือธรรมชาติบำบัดนะคะช่วงนี้ไพ่เขาก็แนะนำว่าให้แบบพาตัวเองออกไปอยู่ในพื้นที่สีเขียวพาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติพาตัวเองออกไปอยู่กับพื้นที่ที่มันมีแบบสายลมและแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจของเราได้นะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาก็คือเรื่องของคุณงามความดีนะในจุดนี้เนี่ยไพ่เขาก็แนะนำว่า สงบสุข ร่มเย็น ถือศีล บางคนอาจจะเลือกที่จะแบบไปเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเลือกที่แบบก็สวดมนต์สมาธิอยู่ที่บ้านนี่แหละ แต่ว่าไพ่ก็แนะนำว่าถ้าคุณแบบอยู่ในการที่สมาธิอยู่ในศีลอยู่ในการรักษาศีลช่วงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านพ้นสถานการณ์ร้ายๆเหล่านี้เนี่ยไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกรรมะการงานนะการงานก็โอ้โหเป็นไฟที่ดับมอดดับเลยทีเดียว แต่สังเกตว่า เปลวควัน เปลวไฟเนี่ยมันสามารถจะกลับมาแบบแป๊บแป๊บแป๊บพอลมพัดปึ๊บเนี่ยก็อาจจะกลับมาลุกโชติช่วงชัชวาลได้อีกครั้งนะคะเพราะว่าการที่มันยังมีควันเทียนอยู่แสดงว่าไฟมันเพิ่งดับไปไม่นานนี้เองมันอาจจะยังมีความร้อนระอุอยู่ที่ปลายเทียนอยู่ก็เป็นไปได้มันสามารถจะกลับมาติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะอย่างไรก็ตามก็ต้องให้กำลังใจกับตัวเองให้มากๆนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะก็คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิต มันทำไมไม่ได้รับความยุติธรรมเลยทำไมโชคชะตาไม่เข้าข้างถ้าเป็นการโทษอะไรไม่ได้ก็โทษโชคชะตาไม่เข้าข้างชีวิตฉันเลยอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรารู้อยู่แล้วว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาหรอกมันเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตด้วยตัวเราเองนี่แหละเรื่องของการที่โดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องของการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาแบบไม่ได้ให้โอกาสเราอย่างเท่าที่ควรจะเป็นนะช่วงนี้คุณก็จะรู้สึกกดดันตัวเองในเชิงลักษณะนี้มีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะอย่างไรก็ตามผ่านพ้นไปได้มั่นใจว่าคุณจะต้องผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะก็คือ เรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเชิงสุขภาพแล้วก็ ความรู้สึกนะช่วงนี้ก็เครียดมาก เฮ้เห็นไหมปรากฏต้นงิ้วต้นหนามต้นดอกโบ๊ยเซียนอะไรอย่างเงี้ยทิ่มแทงเต็มไปหมดเลยค่ะสำหรับชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้นะก็ โหก็หนักอยู่รู้สึกได้เลยว่าคุณรู้สึกเครียดมากๆเลยกับหนทางชีวิตของเราในตอนนี้นะยังขยับขยายไปไหนไม่ได้ยังเปลี่ยนแปลงไปไหนไม่ได้สำหรับคนที่คิดว่าจะออกไม่ออกการงานจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีก็ยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่มีความเครียดสูงมากๆเลยนะคะธรรมชาติบำบัดนะถือศีลสมาธินะช่วยได้นะ ต่อมาค่ะ2ตำแหน่งสุดท้ายค่ะตำแหน่งของทาสาและตำแหน่งทาสีเป็นตำแหน่งของบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเรานะคะช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับบริวารเพศเดียวกันหรือว่าเป็นบริวารเพศตรงข้ามก็ถือได้ว่าทำงานร่วมกันได้แบบมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะคะ